มือก็ได้นี่
นะครับ ตักละ 100
ได้หมดนี่ เอาไปเลย ล้วงไป เอาให้มือถึงนี่ บิสมิลลาห์ เดี๋ยวมันไม่บิสมิลลาห์ก็ด้วยแหละ คนแรกมัน คนนี้บิสมิลลาห์แล้ว
มาเลย
บาปกันแล้วมึงจ้า
Sorry ass DJ.
Yo, what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้ FC มาไกล เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน พวกนี้มันมาตักละ 100
ออกมาแล้วหนึ่งคน
มา
ไปเลย ตัก
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน สัมภาษณ์ก่อน
เอาแชร์ไป แชร์ไป
สวัสดีครับ มาจากไหนกันครับ
มาจากเขาค้อมครับ
เขาค้อม
เขาค้อม
แล้วคิดยังไงถึงมาตักละ 100 ที่บ่อหลังบ้านบังเอียดครับ
เห็นคอนเทนต์ในติ๊กต็อกครับ
ผ่านไหมแต่ว่า
ผ่าน ผ่าน
แล้วไม่คิดบ้างเหรอว่าถ้าไม่ได้
<laughs> ก็คิดอยู่ครับ
นี่จ๊ะ นี่ถุง คือบังเอียดให้จันจีเองก่อนนะ ใครเป็นคนตักหรือว่ายังไงอะไร คือถ้าได้ สมมติว่าได้ 100 ตัว เอาไปให้หมด 100 ตัวเลย แต่ถ้าไม่ได้อดนั่น ตักละ 100 จ่ายตังค์ก่อน
เอา โอนมา
อ๋อ ได้เลยพี่ โอน ชุดนี้โอนนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอา เดี๋ยวนะ ให้ตัวก่อนมาทีละคน เอา เผื่อดัง เผื่อดังคลิปนี้ เอา เอา ใครตัก เดี๋ยวใครตัก
เนี่ย
คนนี้ตัก
โอ้ย เซียนคนนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าน้องเขาจะตักได้กี่ตัว ไป ไปครับ ตุ๊กพี่ นำไปเลย พวกนี้มันมาตักละ 100 แล้วมั้งมึงเนี่ย ได้กว่าพวกนี้มาตักไปก็สามตัวนี่ขาดทุนไหม สามตัว 100 ถ้าเราซื้อตามตลาดนี่ตัวกี่บาท
50
50 แล้วถ้าเราตักได้สามตัวเราขาดทุนไหมครับ
ไม่
เห็นมีคนคอมเมนต์บอกว่าขาดทุนนะบังจ่า เห็นพวกนี้บอกว่าขาดทุน เออ อะไรวะ ไม่รู้ แต่ว่าสำหรับบังเอียด บังเอียดว่า เดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อน หาเหลี่ยม ให้พวกนี้มันหาเหลี่ยมเอาเอง นี่ พวกนี้ตักหานั่น เพราะว่านี่น้ำเยอะ วันที่ว่าน้ำแห้งมันจะลงลึกไป มันจะตักยาก ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ตันจริงก่อน เออ มีเวลา มีเวลา ถ้าพบฟองก็หาที่ฟองก็ได้ เออ แลเหลี่ยม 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 คือว่าพอปัก นี่พอมึงปักหลักพันนี้แล้วใช่ไหม มึงกินตักพันนี้เลยก็ได้นี่ หมูพันนี้เลยก็ได้ แต่ว่าไม่ คือ เอ้ย ไม่ใช่ นี่คือมึงนั่งที่เดียวเลย
เออ ต้องอยู่กับ
กติกาอยู่กับที่ แล้วก็มึงมือเทียมไหนก็มึงเอาเทียมนั้นนะ เยอะ แต่ว่ามึงอย่าเลื่อนที่ เออ
เออ ห้ามเลื่อนที่นะ
ใช่
นี่หนังจากหนูนี่
เออ แต่ว่าไม่ ทันทีคือแบบ ตั้งหลักให้ดี
เอาขึ้นเลยจบ
มึงนั่ง มึงนั่ง
เออ กันมึงมือยาวเทียมไหนก็เทียมนั้นแหละ เออ
เอาขึ้นเลยจบ
เอาเลย เอาเลยมานั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว ทำใจก่อน
มึงตัดสินใจเดียน
ตัดสินใจดี
ว่าเหลี่ยมไหน เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ มึงเดี๋ยวมึงนั่งกันเอง มึงอย่าเลื่อนเทียน เออ มึงหาเหลี่ยมดีมา
อ่ะ เหลี่ยมดีมา
เออ เดี๋ยวใส่น้ำก่อนไหมพี่ ใส่น้ำก่อนไหม
ใช้น้ำท่าไปก่อนไหมอ๋อ
เออได้น้ำตาก่อนไหม
นี่มาได้ตอนเดี๋ยวน้ำห้อยปลาไปมัน
ได้น้ำตรงนี้มาได้นะเดี๋ยวตรงนั้นน้ำมั้ย ใช้น้ำรอเลยได้ <laughs> ได้บ่อนี้มีเป็นรอย
ได้ อยู่แต่มึงก็เลย
ที่ว่าใครตักเซียนนี่คือว่าได้เลยพร้อมไหมยังพี่
ครูนี่มาให้เราได้ที่มันตักละร้อยนี่
พร้อมแล้วบิดมิลล่าด้วยฮัน
เอา
ป้าบก็ปล่อยมันไม่บิดมิลล่าเลย
ปั๊บไป มันไม่บิดชิมล่าเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้แล้วทุกคนโอ้ยโอ้ย
หน้าของเทแล้วอย่าดูรอบนี้
โอ้ย
หน้าของเทแล้ว
โอ้ย ชุดเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวแล้วเคลียร์นี้ออกให้บังเอียดด้วย
เออมาเลย
ชุดนี้น่าว่าขาดทุนบังเอียด
หน้ากระตุนมือนะ
อ่า
ได้ปลา
<laughs> ได้ตวงมึงจ่าทำไมพวกนี้มันตักได้ตวงอ่ะ
ไอ้มันตักตีเลย ตักตีเลย
อะไรอ่ะ เฮ้ย
ตักมึงก็เล่งเหลี่ยม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เปลี่ยนคน
เปลี่ยนก้นเอาไอ้ตักตีเลยเอา
เอา ถือว่าควาวเอ้ยไม่ควาวคือว่าโมคะ
คือถ้าใครมาได้กลับอยู่แล้ว
ไอ้นี่ปล่อยไหม
ตัวนี้ให้ไปเอาให้ไปมันตักได้ให้มันไป
นี่
เอาโอเค
นำหล่นนักเลย
อันนี้ก็ให้คนนี้ตักลายใช่ไหมโอเคนี่มึงเหียดแต่ไม่นะเพราะว่าเมื่อกี้น้องมันตักมันได้หิดแรง เราก็เลยแบบว่าเอ้ยอะไรวะ โอ้ยนี่
แล้วนี่วอดอยู่
โอ้ล็อกวอง
แล้วทำไมมันก็ไปตักตรงนั้นวะ
อ๋อมามันจักผิดจังหวะ เดี๋ยวมารอดูคนใหม่ว่าจะถูกจังหวะไหม
ดี200 คนนะ
บอกแล้วนี่มึงเหียดบอกก่อนเห็นไหม
ร้อยใครจะดู เก็บ
ตักละ100 บาทมึงเหียดไม่ขาดทุนแน่นอนไม่ได้มึงเหียดให้ตักใหม่เห็นไหม แต่ว่าหาเหลี่ยมไม่เดียน
ไม่รู้มึงก็แล้ว
ไม่รู้แล้วแต่เลยเอาแต่ว่าอย่าเลื่อนที่นี่
เยี่ยมเลย
เดี๋ยว มึงเหียดอาเหลี่ยมก่อนเอาให้มันเลือกเหลี่ยมให้มันเลือกเหลี่ยม
คิดได้ดีก่อน
นี่ปลานั่นเดินอยู่
ไหนปลาเดิน
เดินอยู่เลยต้องมา
แล้วตรงนั้นมันสูงแรงไหมแต่ว่าแล้วแต่ แล้วพวกนี้มันไม่เห็นกองเลยเดี๋ยวน้องมึงจับ
ไม่นะ
กองมันหยบใต้หนู
มึงก็ต้องมาเวลาเด็ดๆด้วยรักตี
ไม่เปื้อเดี๋ยวมันเลือกเหลี่ยมแล้วมึงจ่า
ไอ้มันเลือกเหลี่ยมเอง
เอาปักหลักไอ้ที่แล้วก็ปักเลย
ตักละร้อยมาอีกแล้วนะครับตักละร้อย
มันเปื้อก็ได้นี่ ได้หมดนี่เอาไปเลยล้วงไปเอาให้มือถึงนี่ บิสมิลลาห์เดี๋ยวมันไม่บิดมิลลาห์ก็ด้วยแหละคนนี้
เอามาเลยเอามา
คนนี้บิดมิลลาห์แล้ว
มาเลย
ปักกันแล้วมึงจ่านั่นแหละ สาวขึ้นมา
ตักละร้อย
เอาสาวไป
เอายักตัว
อยู่หลัง
ปลาหมดแล้วไหม
ไม่หมด
มาตักให้มา
มาเดี๋ยวให้บางจ่าตักให้ดูมาให้บางจ่าตักให้ดูทำไมพวกนี้มันตักไว้ได้วะใช่วะบางจ่า เอ้ยแต่นี้อันนี้บางจ่าตักให้ถ้าได้ก็ให้นะ
นี่ตักเต็ม
คือ
เอาถือตัวจับ
มาแล้วมันคือได้ปลานี่ไงแต่ว่านี่คือบางจ่าโชว์
น้ำมัน
พันปือว่าเห็นพวกนี้มันตักปลาไม่ได้บางจ่า
ไม่น้ำมัน
หรือว่าปลามันอยู่ข้างนอกบางจ่า
น้ำมันอยู่เลย
จริงอ่ะ เหมือนเดิม ฮะบางจ่าปลาไปไหนหมดแล้วบางจ่า
ไม่เดี๋ยวลงไอ้นี่ลง
บางจ่าตักเองมา
ให้เซียนตักวะ
เดี๋ยว ไม่
ถือ
น้ำมันในจูกันนี่
พี่ถือน้ำมันเพิ่งเต็ม
น้ำเพิ่งเต็มปลามอยู่กลาง
เดี๋ยวบางเหตุไปตักที่นู้นดีกว่าที่หัวกันดีกว่า
ไม่ใช่ว่าปลาเยอะแยะทุกคน
ไม่จริงมึงอย่าตักได้ปลากระลุย ไม่ใช่ทำคอนเทนต์อะไรสิ่งนี้นี่ แต่พวกนี้ตักเพื่อเดี๋ยวมึงตักให้เลยนะ
น้ำ
บิสมิลลาห์ เอ้ยจ้า
เฮ้ย
ปลาไปไหนมาแล้ว
ของจริงของจริงแล้วปลารุนหมดแล้ว
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อน
กูกลักมันเร็วเรา
หลักก็แล้วอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเอาไปก่อนน้องนี้ก่อน
ไม่น้ำมันสูงเกิน
น้ำมันสูงน้ำมันสูงปลามอยู่ข้างล่างเดี๋ยวมึงตักให้เลย
คือปลาเมียได้ปลาเมียได้
อะไรเหล่าถูกจำกัดแล้วเหล่านี้
ไม่ปือมาแล้วคือ มึงตักให้ได้
เนี่ย
เอาให้ได้
เออ
ไปกลางๆนิดก็ได้เงี้ย
ไหนเดี๋ยวผมจะเดี๋ยว หน่อยปลาหรือว่าปลาไม่ก่อวดจริงกะ
ต้นก็ตก
อ๋อได้แล้วได้แล้วมาเร็วมาเอามาเอาเอาหน้า
เออเอาได้แล้วได้แล้ว
เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้า ตักละร้อย คุ้มไหมตักนี้
กุ้ม
เอา ใส่เงี้ยเลยเอา ให้หมดเห็นไหมเงี้ยนี่ขี้คิดเห็นไหม
อะไรเหล่านู้นขึ้นจำกัดแล้วเหล่า
เห็นไหมทุกคนโอ้รอนี่ตากล้องตายตากล้อง
เออนี่เล่อยู่นี่
โอ้เลยอยู่ คุ้มเลยไหมเดียนคุ้ม
เออนู่นเอาตักละร้อยเอาเล่ดิ
เดี๋ยว
ดำปืด
ไปเก็บตักให้ตักเลยกลัวว่าไม่พอใจมาเร็วเอา
ดำปืด ดำปืด
โอ้โชคดีไว้เรา
เลยที่ว่า แล้วว่าคุ้มเดี๋ยวพวกนี้มันว่าไม่คุ้มแล้ว
ไม่น้ำมันสูงเกินมึงก็ต้องมาเด็ดนั้นๆนะคิด
ใช่ใช่ เลยที่ว่าตักละร้อยคุ้มไหมเนาะ น้องจ้า
ดำปืดเลยแล้ว
ตัวเมียเพนี่เอาไว้
ดีป่ะดีเงี้ย
อันนี้นะอันนี้นะ อากินมันบ่ได้มั้งนี่
คือเต็มได้เยอะทุกคน
นี่ได้ไหมคุ้มมาเลยดิ
เราไม่ได้ทำธุรกิจขายแล้วเดี๋ยวนี้ เราให้เด็กสนุกสนุกนี่
ได้ไหมรอบนี้
มัดกุ้ง
ได้ไหมรอบนี้ เอ้ย เดี๋ยวเมียพี่มึงแก
กลางๆอย่างเงี้ย
นี่เราหลอนเด็กไปแล้วมึงแก อยู่กลางๆนี่ถุงไหนปาล์มอยู่กลางๆเนาะ
ไม่ น้ำมันหมักเลย
เออยังไม่ตักตรงนี้ดิ
เนี่ยดูไว้ทุกคนใครจะมาก็ถ้าเลเดดออกธุรกิจ
ปาล์มเอาไป ไม่เนี่ยใครจะมาก็แล้วว่า
อะไรอากาศนี่
จ่ายร้อย ไม่ว่าจ่าย100ถึงตักไม่ได้ก็ได้ปลาไหมโอ้ยจ้า รอจ้า
โอ้ยพอปันรูตัวนั้นเบื่อ
โอ้ยสวยสวยเอาให้แดงแดงเอาไป
โอ้โหปั้นเลย
ไอ้พ่อพันเลยเอา ตัวเมียเอาไหมตัวเมีย
ดูพอปันนี่
เอาหมดเอาหมด
เอาหมดเลยโอเค
ส่งไหมครับไม่ส่งครับไม่ส่งมาตักเองเลยครับ
นี่ทุกคนไม่ตรงไม่ตรงตักเองถ้ามาไม่ขาดทุนแน่
ถ้ามาไม่กัดตุนแน่
น่าเดี๋ยวถามพวกนี้เลยว่าขาดทุนไหมเนาะ
ไม่ได้ก็นั่นนะ
กลุ่มเลวนี่
ตักให้จนว่าได้นู่นเลย
เอาได้แล้วพอแล้วพอแล้วขาดทุนแล้ว
นู่น
กลุ่มเลว
ขาดทุนแล้ว
ตักจนว่าได้นู่นเลย
เอาถามนี่จ้า
เดี๋ยวอะไร
เฮ้ย FC 100ขาดทุนไหมตอนนี้ดู
ไม่ขาดทุน
เออแล้วไม่คุ้มปืนเนาะ
แล้วไม่กุ้มปืนนู่นเลย
แล้วมึงตักได้กี่ตัว ตัวหนึ่ง
ตัวเมียแล้ว
นี่ตักละร้อยตักได้ตัวเดียวแต่ว่าเจ้าของบ่อตักให้เป็น หลายตัวเลยทุกคนใครสนใจมาได้แต่ต้องมาที่นี่ตักออนไลน์ไม่ได้
ตักออนไลน์ส่วนมากพวกนี้จะตักออนไลน์พี่
โอเคไหมน้องมี่โอเคครับจัดไปเจ๊กเป้งบังเปียดน้ำปื้นสวย
ครูนั่งหัวเราะอยู่แล้วนู้
จริงเหรอ
เด็กตักไม่ได้หรอกว่า
มาจริงไงปลามันไอ้นูอยู่แล้วอ่ะ
ปลามันนำหมากอะไรอย่างเงี้ย
ปลามันกำลังชิงไอ้นูกันอยู่ชิงอาณาจักรกันอยู่
มัน ทีแรกคิดว่าปลาหมดเลย มีปลาสีไรมั่งครับในบ่อ คือทุกแหล่งอะครับ ถ้าสมมติ
มึงไม่รู้ว่าปลาในบ่อนี้ยังนักกันเลย
ถ้าสมมติเราไปจับที่ไหน ทำคลิปที่ไหนก็เอามาปล่อยในบ่อนี้ครับ เพราะว่าไม่ได้ส่งไม่ได้อะไรแล้วครับ
คือว่า
แกตักขึ้นหมดแล้วทุกคน เรื่องว่า เอ้ย ไม่ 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 บ้าโยครู
ถ้าว่าปลาในบ่อนี้ นี่ หนึ่ง สอง สาม มันฟองเต็มหมด แต่พอหลากคนนี้
ครูนั่งห้วยเลยนู่นเมื่อกี้ เอาวางคลิปกันนะ
โอเค ไม่วางทีเหรอ
เออ ไม่เลย เราลากไอ้